สนับสนุนโดยทิพยประกันภัย ห่วงใยทุกชีวิตในสังคม
ว้าว สวยจังเลย เป็นไงกันบ้างคะคุณผู้ชมเรื่องของหมัดหมัดไม่มวย ตอนนี้ขอพักเบรกเรื่องของหมัดมวยไว้ก่อนนะคะ เพราะว่าเปลี่ยนบรรยากาศพาคุณผู้ชมมาที่สถานีรถไฟหัวลำโพงค่ะสำหรับการจัดงานครบรอบ สถานี 100 ปีในส่วนของสถานีกรุงเทพนะคะคุณผู้ชมค่ะครบ 100 ปีบริบูรณ์เนี่ยไม่ธรรมดานะคะ ล่าสุดการรถไฟแห่งประเทศไทยจะได้มีการจัดกิจกรรมครบรอบ 100 ปีกันในวันนี้ค่ะ แต่ว่าบรรยากาศภายในการจัดงานนั้นจะเป็นอย่างไรน่าสนใจและคึกคักมากขนาดไหนนะคะ เอาเป็นว่าโอพูดอย่างเดียวคุณผู้ชมไม่เห็นภาพใช่ไหมเพราะฉะนั้นเดี๋ยวขออนุญาตพาคุณผู้ชมทัวร์บริเวณรอบๆงานแล้วกันนะคะ ตามโอมาเลยดีกว่าค่ะ คุณผู้ชมคะในช่วงนี้นะคะโอพาคุณผู้ชมมาเทียบท่าที่สถานีรถไฟหัวลำโพงค่ะเพื่อที่จะมาพูดคุยกับคุณวุฒิชาติกัลยาณมิตรผู้ว่าการรถไฟแห่งประเทศไทยค่ะ สวัสดีค่ะ
ดีคุณโอครับ
วันนี้นะคะการจัดงานครบรอบ 100 ปีบริบูรณ์ของสถานีกรุงเทพคึกคักมากๆเลย อยากจะเรียนถามท่านผู้ว่าก่อนนะคะว่าความสำคัญของการจัดงานครั้งนี้คืออะไรทำไมเราถึงจะต้องให้ความสำคัญกับการครบรอบ 100 ปีสถานีกรุงเทพคะ
ต้องบอกก่อนเลยว่าสถานีรถไฟแห่งนี้เป็นสถานีรถไฟแห่งแรก นะครับสำหรับ การเปิดเดินรถ นะครับซึ่งเปิดดำเนินการเนี่ยครบ100 ปีพอดีเพราะฉะนั้นในเรื่องของความสำคัญความเป็นประวัติศาสตร์นะครับการสื่อความหมายในเรื่องของจุดเริ่มต้นของการรถไฟจนถึงปัจจุบัน
ค่ะ
เราทำอะไร
ค่ะ
และจากปัจจุบันในอนาคตเรากำลังจะทำอะไร
นะคะนี่คือความสำคัญของการจัดงานในครั้งนี้ไฮไลท์และความน่าสนใจต่างๆค่ะที่เราเปิดโอกาสให้พี่น้องประชาชนมีส่วนร่วมมีอะไรบ้างคะท่านผู้ว่า
ก็ตั้งแต่ช่วงเช้านะครับเราก็จะมีเรียกว่าการแสดงนะครับซึ่งในแต่ละชุดของการแสดงเนี่ยเราสื่อความหมายในเรื่องของการเรียนรู้นะครับประวัติศาสตร์ของการรถไฟนะครับอย่างที่ผมเรียนว่าตั้งแต่ในอดีตปัจจุบันและอนาคตว่าเราจะมีอะไรนะครับเราย้อนยุคกลับไปนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องการจัดตลาด100
ค่ะ ค่ะ
ปีสถานีรถไฟกรุงเทพหรือหัวลำโพงนะครับ
อือฮะ เออ
เรามีการปรับปรุงสถานีแห่งนี้นะครับโดยยังคงเอกลักษณ์
ค่ะ อืม
ดั้งเดิมไว้นะครับเรามีการปรับปรุงระบบสิ่งอำนวยความสะดวกเพื่อให้บริการมากขึ้นไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ จอ LED นะครับบอกรายละเอียดของการเดินทางนะครับในเรื่องของปรับปรุงเรื่องแสงสีเสียง
ค่ะ อื ม ค่ะ
นะครับปรับปรุงในเรื่องของ กล้องวงจรปิดเพื่อสนับสนุนการทำงานของเจ้าที่ล้วนแล้วแต่นะครับเป็นการยกระดับในเรื่องของการให้บริการทั้งสิ้น
นะคะซึ่งก็สร้างความภาคภูมิใจให้สำหรับคนไทยโดยเฉพาะอย่างยิ่งเนี่ยทั้งคนไทยแล้วก็ชาวต่างชาติที่มาใช้บริการอย่างมากเพราะถือว่าเป็นหน้าเป็นตาเป็นแลนด์มาร์คที่มีความสำคัญใจกลางเมืองกรุงเทพมหานครนะคะสุดท้ายนี้ค่ะอยากจะให้ท่านได้พูดถึงนะคะฝากถึงพี่น้องประชาชนก็ได้ที่เดินทางมาใช้บริการที่สถานีรถไฟหัวลำโพงนะคะอยากจะเชิญชวนให้มาใช้บริการที่นี่กันเยอะๆแล้วก็บ่อยๆค่ะ
ครับในเรื่องของการเดินทางนะครับในระบบสาธารณะเนี่ยนะครับรถไฟเนี่ยก็จะมีความพิเศษแตกต่างก็คือพูดง่ายๆว่ายังได้สัมผัสวิถีของความเป็นชุมชนยังได้สัมผัสวิถีของความเป็นธรรมชาติอยู่มากทีเดียวแล้วปี 2559 เนี่ยจะเป็นปีแห่งการเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่ของการรถไฟแห่งประเทศไทยนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการจะมีตู้โดยสารนะครับรุ่นใหม่ๆเข้ามาให้บริการการมีรถสินค้ารุ่นใหม่ๆเข้ามาให้บริการแล้วเริ่มมีการจัดหาหัวรถจักรรุ่นใหม่เพื่อมาเปลี่ยนแปลงนะครับแทนหัวรถจักรรุ่นเก่าเข้ามาให้บริการเพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้ล้วนมาตอบโจทย์หรือว่าตอบสนองความต้องการนะครับในเรื่องของการใช้บริการของพี่น้องประชาชน
โอ้ได้ฟังแบบนี้แล้วนะคะโอ้คงจะต้องยกนิ้วให้จริงๆนะคะว่าเข้าท่ามากๆเลยค่ะนะคะวันนี้ต้องขอขอบพระคุณท่านผู้ว่ามากๆเลยนะคะที่ทำให้โอนั้นมาเทียบท่าที่ชานชาลาสถานีรถไฟหัวลำโพงแล้วคงจะได้มีโอกาสนะคะมาใช้บริการที่นี่อีกเช่นเดียวกันนะคะในช่วงนี้นะคะพาคุณผู้ชมไปพบกับเรื่องราวที่น่าสนใจในโครงการพัฒนาอุตสาหกรรมท่าเรือมาบตาพุดกันต่อค่ะ
ท่าเรือมาบตาพุดจังหวัดระยอง คือหนึ่งในท่าเรือที่ได้รับการยอมรับจากทั่วโลก ด้านศักยภาพของการขนส่งที่มีประสิทธิภาพทันสมัย ท่าเรือมาบตาพุดได้มีการพัฒนาพื้นที่ และได้มีการขยายการพัฒนาพื้นที่รองรับการขนส่ง โดยพุทธศักราช 2535 มีการปรับขยายพื้นที่ระยะที่ 1 และปีพุทธศักราช 2542 ได้ปรับขยายระยะ 2 ด้วยการขยายตัวของการส่งออกทำให้ศักยภาพท่าเรือในการรองรับสินค้าเริ่มมีขีดจำกัด ทั้งนี้การนิคมอุตสาหกรรมต้องดำเนินการตาม master plan ที่กำหนดไว้ตามแผนพัฒนาพื้นที่ชายฝั่งทะเลตะวันออกในปีพุทธศักราช 2557 ถึง 2559 ที่กำหนดให้การพัฒนาท่าเรืออุตสาหกรรมระยะ 3 เป็นส่วนหนึ่งของการสนับสนุนการขนส่งแบบเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม หรือ Green Logistics และสอดรับกับการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานด้านการคมนาคมขนส่งของรัฐบาล โดยเฉพาะรถไฟความเร็วสูง และรถไฟรางคู่ การนิคมอุตสาหกรรมได้มอบหมายให้กลุ่มบริษัทที่ปรึกษาดำเนินการศึกษาความเหมาะสม รวมถึงการศึกษาและจัดทำรายงานการวิเคราะห์ด้านผลกระทบสิ่งแวดล้อมและสุขภาพ EHIA ภายใต้การมีส่วนร่วมของประชาชน เพื่อให้ประชาชนและผู้มีส่วนได้ส่วนเสียทุกฝ่ายได้รับรู้ข้อมูลข่าวสาร และเสนอความคิดเห็น ข้อเสนอแนะต่างๆ ที่เกี่ยวข้องกับการพัฒนา